แล้วท่านทราบไหมครับ ภูมะเขือเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยบอกเลยว่าเบิร์ต เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันนี้อ่ะ เราจะขึ้นมาเหยียบบนยอดภูมะเขือได้ เพราะเราอยู่ที่ฐานภูมะเขือกลาง แล้วเราก็ เวลาที่เครื่องบินจะลงอ่ะ จะทิ้งระเบิดลงมาเนี่ย ทหารไทยที่อยู่ที่ฐานมะเขือกลางเนี่ย จะต้องถอยออกไปจากจุดเดิมที่เคยอยู่นะครับ2 กิโลเมตร ถอยไป2 กิโลเมตร แล้วปล่อยให้เครื่องบินลง พอเครื่องบินลงเสร็จปั๊บตอนที่เราจะตีกลับเข้ามาเนี่ยปืนใหญ่ภาคพื้นดินทำการยิง แล้วพอผ่านแนวออกตีทหารไทยผ่านแนวออกตีได้แล้วเนี่ยปืนใหญ่เขาจะเลื่อนฉากการยิง เดิมทีก็ยิงตรงนี้พอเวลาทหารไทยผ่านแนวออกตีพอผ่านแนวออกตีหมายถึงว่ามันใกล้ที่หมายแล้ว เขาจะเลื่อนฉากการยิงไปด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้ คู่ต่อสู้หนีไป ยิงทำลาย แล้วความยากที่ท่านเห็นในคลิปจริงเลยครับ น้องๆเข้าไปชุดละ4 คนเนี่ย มีโล่อันหนึ่ง โล่ปัก แล้วก็ออกไปยิงยิงเสร็จปั๊บขยับไปอย่างนี้นะครับ เวลาเขาเข้าไปรบเนี่ยเขาขยับแบบนี้ไปทีละนิด ไปทีละนิดเกาะกันเกาะแขนกันไป เกาะหลังกันไป ไปทีละนิดทีละนิดคืบคลานไป คืบคลานไป ดังนั้น วันนี้เนี่ย หลายคนเนี่ย เล่นเกมซะมากเกินไป จนทำให้ทุกอย่างคิดว่ามันคงง่าย เพราะฉะนั้นเวลาคนเขาพูดในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายไปหมดแต่ในความเป็นจริงเนี่ย คนที่ทำงานจริงเนี่ยจะรู้ ว่ามันไม่ง่ายแบบที่คุณพูดหรอก เอาแค่ในเกมเนี่ย คุณอยู่อย่างเงี้ยคุณกระโดดลงไปอย่างเงี้ยในเกมอ่ะ คุณกระโดดได้ถูกไหม แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ง่ายอย่างนั้น มันยากกว่านั้น นี่ก็คือสิ่งที่ผมนำเก็บมาเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราต้องตำหนิเลยนะ เราต้องไปตำหนิใครก็ไม่รู้ ที่ทำให้การปะทะครั้งนี้มันเกิดขึ้น ไม่ได้ เราต้องไปตำหนิคนนั้น วันนี้เนี่ย พวกผมอ่ะ ก็ทำหน้าที่ของพวกผม ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมก็ทำหน้าที่ของผม ผมก็รับใช้พวกท่านทุกคน ไม่ว่าหัวหน้ารัฐบาลจะเป็นนายเป็นนางเป็นนางสาวหรือว่ามียศ พวกผมก็ทำงานรับใช้ เพราะฉะนั้น อย่าด้อยค่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าด้อยค่ากัน วันนี้มันพิสูจน์แล้วครับว่า ตลอดระยะเวลาของพวกเราอ่ะ ทหารเราอ่ะ เตรียมกำลัง เราทำสองอย่างนะครับหนึ่ง เราเตรียมกำลัง สอง เราใช้กำลัง นั่นหมายความว่าตอนเราใช้กำลังน่ะเราก็ใช้กำลังตามอย่างที่เราเคยเตรียมมา แม้ว่าเราจะไม่เคยปะทะมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะ แต่วันนี้เราก็ยังสามารถรบได้ เพราะว่าเราเตรียมกำลังมาเป็นอย่างดี พวกท่านวางใจได้ว่าน้องๆทหารทุกคนเนี่ยเขาได้รับการฝึกมาเป็นมืออาชีพ ไม่มีใครหรอกไม่เป็นทหารอาชีพ พลทหารคนหนึ่งก็คือทหารอาชีพครับ เพราะเขามีความเชี่ยวชาญของเขา ก็อย่างที่บอกอย่ามาด้อยค่าน้องๆพลทหารผมว่าไม่ใช่ทหารอาชีพไม่ใช่